ค่ะสวัสดีค่ะบีนะคะจากนิวตันโซล่าค่ะก็อยู่กับพี่ชินแล้วก็อันนี้เป็นลูกค้าของทางนิวตันค่ะเดี๋ยวเชิญคุณระยาแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ อารยาเครือวิทย์ค่ะ
ตอนนี้คุณระยาทำอะไรอยู่บ้างคะนอกจาก
นอกจากตอนนี้ก็ไม่ได้คือจริงๆแล้ว retire มาตั้ง 30-40 ปีแล้ว
อืม
เพียงแต่ทำงานอดิเรกเฉยๆค่ะพวก
ดูไม่ออกเลยว่า retire แล้วค่ะ
ค่ะ retire มานานแล้วค่ะ ก็ทำพวกงานศิลปะต่างๆค่ะ
ค่ะ
ในพวกนั้นมากกว่าค่ะ
อืม
คือทุกอย่าง paint แต่ไม่ได้ paint ภาพนะคะ
ค่ะ
คือ paint ผ้าหรือว่าอะไรก็ตามคือจัดดอกไม้หรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสีเอามาหมด
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วอะ เป็นดีไซเนอร์
อ๋อค่ะ
ค่ะตอนสมัยยังสาวๆค่ะ
2 ปีที่แล้ว <laughs> ได้
นานกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ค่ะคุณระยาแล้วไลฟ์สไตล์ตอนแรกเป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงเลือกที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์
<laughs> ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือว่ามันคิดว่าตายแล้วค่าไฟมันพุ่งทะยาน จากไม่เท่าไหร่เนี่ยพุ่งคือพุ่งจนน่ากลัว
ค่ะ
นะคะ ก็คือ พุ่งทั้งสุดท้ายเนี่ยเข้าไป20,000กว่าบาท
อืม
โดยที่บ้านคือบ้านโอเคบ้านหลังใหญ่ แต่ว่ามีอยู่กับแค่สามี แล้วก็มีพวกลูกน้องอยู่4คนแค่นั้นเอง
ค่ะ
คือมันไม่น่าจะพุ่งอะไรมากมายขนาดนั้น ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มันเป็นความคิดว่าตายแล้วต้องทำอะไรสักอย่างละ เพราะว่า มันไม่ไหวอ่ะมันแล้วดูท่าทางมันไม่หยุดตรงนั้น มันพุ่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คิดอยู่ถ้าเผื่อเวลาลูกๆเนี่ย ซึ่งอยู่เมืองนอกเนี่ย กลับมาทีนึงอ่ะ มันไม่ป้าไป40,000
ตอนแรก20,000กว่าคิดว่าถ้าใช้เต็มที่ก็น่าจะ 30,000 40,000
น่าจะ 30,000 40,000ไม่ป้าไป30,000
ค่ะ
40,000อย่างเงี้ยก็เลยคิดตายแล้วไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอยู่อย่างนี้ไม่ได้แน่ๆแล้ว
ค่ะ
ก็พอดีไปงานบ้านและสวน
ค่ะ
ก็ไปเดินดูก็ บอกจริงตอนนั้นก็มีหลายเจ้านะคะ น่าจะประมาณ 5-6 เจ้า คือกำลังฮิตมาก เพราะว่า
ค่ะ
รู้สึกช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ไฟพีคมาก แล้วใครๆก็บ่นค่าไฟขึ้นค่าไฟขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็จะมี บูธอยู่เยอะมาก แล้วทุกคนก็จะมี
ค่ะ
offer ไอ้นั่น offer นี่เต็มไปหมด คือดูแล้วก็ลายตาไปหมดเลย ไม่รู้จะเลือกใครดี เพราะทุกคนก็แหมเก่งทั้งนั้นนะดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ระบบนั่นระบบนี้ คือยิ่งเดินแล้วยิ่งงง แต่ว่าทำให้เราได้ความรู้มากขึ้นเอาเพราะอะไรไอ้นู่นไอ้นี่คือความที่ว่า
ค่ะ
จากที่ไม่รู้อะไรเลย พอหลังจากเดินเข้าไปทุกเจ้าทุกเจ้านี้ก็ทำให้เรารู้มากขึ้น แล้วก็พอดีก็กำลังจะออกแล้ว ก็ผ่านเห็นมีร้านหนึ่ง เงียบมากเลย คือไม่ใช่เงียบไม่มีคนนั้นเงียบคือมันถึงว่าเซลล์ไม่ขายอะไรเลยค่ะ แต่ว่ามีลูกค้ามีอะไรอยู่
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้พยายามขาย ก็ฟังแล้วก็ฟังสิ่งที่น้องก็พูดมันก็เป็นความเป็นจริง เพราะว่าจากที่เราผ่านมา 4-5 เจ้าเนี่ยทำให้เรามีความรู้มากขึ้น เพราะแต่ละเจ้าเนี่ยเราก็ คือพูดจริงบางเจ้านี่พี่หยุดเป็นชั่วโมงเพราะว่าต้องการจะศึกคือต้องการจะเรียนรู้ด้วยตัวเองว่ามันระบบเป็นยังไง ทำยังไงเพราะอะไรหรือว่าอะไรหรือว่าเราควรจะเลือกอะไรคือพยายามจะและคือว่าก่อนจะมาก็ search แล้วใน Google ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เราก็เช็คจากตามร้านว่า แต่ละบูธเนี่ยคือพูดความเป็นจริงไหมจากที่เราที่พอจะทราบ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ของนิวตันเนี่ย คือที่ชอบก็เพราะว่ามีสเปคมี
มีการ
ทุกอย่างให้หมดพี่ก็เลยว่า
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจที่สุดก็เลยโทรไปหาบอกน้องขาจำพี่ได้ไหมคะ
จำได้ค่ะแล้วก็คุณยาให้เข้ามา survey สำรวจหน้างานใช่ค่ะ
ใช่บอกน้องช่วยเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็บริษัทอื่นก็โทรศัพท์มาเหมือนกันบอกว่าจะขอเข้ามาสำรวจหน้างาน
ค่ะ
พี่ก็บอกไม่ต้องแล้วค่ะพี่ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วพี่จะเอาบริษัทไหน คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย คือเราไม่จำเป็นที่ต้องให้มาหลายเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าคือเรามัน information มันมากพอที่เรา จะบอกได้ ตอนนั้นพอเลือกเสร็จเนี่ยก็มีคนหลายคนถามพี่บอกว่า พี่ติดโซล่าพี่ใช้บริษัทอะไรคะบอกเดี๋ยวก่อนจำไม่ได้เปิดดูก่อนอาคารบริษัทนี้ค่ะทำไมพี่ถึงใช้นี่ล่ะ บอกพี่ชอบอะ จบขี้เกียจอธิบายมากค่ะ ถามว่าทำไมพี่บอกพี่ว่า information ต่างๆก็มันดีนะจะลองเข้าไปดูก็ได้
อย่างพวกอุปกรณ์ตัวแผงตัวอินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ยค่ะเราก็แต่ว่าตรงที่เราประกอบเองก็คือตัวบล็อก safety อันเนี้ยทางหนูประกอบเองแล้วก็
อืม ค่ะ
มีขายให้กับร้านค้าชั้นนำอยู่แล้วแล้วเราก็เลือกมาติดให้ลูกค้าด้วยแต่ว่าแผงก็จะใช้แบรนด์
อืม
Tier One ที่มันได้มาตรฐานส่วนอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ของหัวเว่ยเนี่ยเขาเป็น top brand อยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็ service ดีมากนิวตันทุกคนสุภาพหมดน่ารักค่ะไม่พี่คือเท่าที่น้องเขาดูแลดูตอนช่างมาก็ไม่มีปัญหาอะไรคือไม่มีใครรุ่มร่ามหรือว่าอะไรค่ะทุกคนก็คือเรียบร้อยดีพี่ว่าไม่มีอะไรที่จะติอะค่ะคือพี่
ค่ะ ค่ะ
happy มากกับบริษัทน้องที่คือไม่จะไม่บอกไม่ happy ได้ไงขนาดอีกบ้านอีกหลังอะไรจะเรียกมาติดอยู่เนี่ย
เห็นคุณย่าบอกว่าหลังจากที่ติดตั้งไป happy ขึ้นใช่ไหมคะในด้านไหนบ้างคะ
คือแต่ก่อนเนี่ยคือเราก็ไม่ใช่คนขี้เหนียวอะไรคือเราก็อยู่อย่าง comfortable
ค่ะ
แต่เราพอค่าไฟมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อมันไม่จำเป็นเราก็ไม่เปิด เพราะว่ามันโหมันพุ่งจนน่าเกลียดที่พี่บอกอ่ะ20,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เจ้านายอยู่แค่สองคนเนี่ยมันราคาค่าไฟขนาดนี้พี่ว่ามันเวอร์มากอะใช่ไหมน้องว่าจริงไหมในขณะที่อย่างครอบครัวอื่นเขา retire กันแล้วเนี่ยเขา4,000-5,000 บาทใช่ป่ะเจอขนาดนี้พี่ก็คิดโอ้ตายละ มันรู้สึกมันมากเกินไปอ่ะคือแล้วอย่างคนถามพี่ว่าแล้วราคาขนาดไหนที่จะรู้สึกว่าถูกต้องพี่บอกพี่ไม่มีราคาที่
ค่ะ
อยู่ในใจหรอกว่าควรจะจ่ายเท่าไหร่พี่รู้อย่างเดียวว่า ใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็จ่ายเงินให้มันคุ้มค่าแค่นั้นเอง เพราะอย่างตอนนี้ของพี่เนี่ยจากตอนนั้นเท่าไหร่20,000 23,000
ค่ะ
อย่างเดือนนี้เพิ่งมาเมื่อกี้อย่างเดียว 11,000 บาทโอ้ย happy มาก
อืม happy
<laughs> happy มากค่ะคืออยู่แค่เนี้ย
ค่ะ
ตู้เย็นยักษ์ใหญ่เนี่ยตั้งห้าหกเครื่องในบ้าน ใช่ไหมคะแล้วก็ไหนจะที่บอกอะสระว่ายน้ำใช่ไหมสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ บ่อปลาคาร์ฟใช่ไหมคะ
แล้วก็ พี่ให้ช่างมาปรับเวลาคือเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อค่ะ
service เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงรู้สึกจะประมาณ11โมงเที่ยงอะไรประมาณนี้4 ชั่วโมงแล้วก็จะเริ่มอีกทีตอนเย็น4-5 โมงเย็นจนถึงกลางคืนพี่ก็ปรับใหม่หมดพี่ก็ถาม
ค่ะ
ช่างที่ดูแลบอก
ดูแลสระว่ายน้ำค่ะ
ค่ะว่าถ้าเผื่อพี่ปรับเนี่ยให้มันทำเฉพาะกลางวันเนี่ยโอเคเช้าแล้วก็เย็นเนี่ยให้มันเสร็จก่อนที่จะพระอาทิตย์จะตกเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมก็บอกไม่มีก็ตามใดที่เรา maintain แบบนี้8 ชั่วโมงมันก็โอเคพี่ก็เลยให้ทำตอนเช้าเวลาปกติแล้วก็น่าจะเริ่มประมาณบ่าย 2นี่จะเริ่มแล้ว เริ่มทำคือให้ทำแล้วก็ เสร็จสิ้นก่อนที่พระอาทิตย์จะตก
ก็ได้ใช้ไฟโซล่ามา maintenance ตัวสระ
ไฟโซล่า
ใช่มาตัวนี้ใช่คือทุกอย่างพี่จะจัดหมดเลยให้คือโอเคเธอ
ด้วยค่ะ
บอกเด็กเธอทำทุกอย่างตอนกลางวันให้หมด
เปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้กลางวันมากขึ้นนะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมกลางวันให้หมดเลยนะกลางคืนไม่ต้องกลางคืนแค่แอร์อย่างเดียวพอ
ค่ะกลางคืนก็ใช้โหลดปกติไปทั่วไป
ค่ะปกติที่เคยใช้แต่ทุกอย่างจะใช้มากลางวันให้หมด
ค่ะ ดีค่ะมันคุ้มค่าไม่เหลือ
ได้คุ้มค่า
ใช่
ทิ้งค่ะ
ใช่คือพี่ว่าถ้าเผื่อคนจะใช้คุ้มไม่คุ้มมันขึ้นอยู่กับคือเรียนรู้ที่พฤติกรรมแล้วก็ยอมปรับสภาพอย่างตอนนั้นที่น้องเคยเล่าให้พี่ฟังว่า
ค่ะ
มีบางท่านที่ว่าติดไปแล้วก็คือไม่เข้าใจ คือก็เปิดตลอดแล้วทำไมไฟไม่ลด
ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่ว่าเป็นเพราะว่า ลูกค้าไม่ได้ศึกษาว่า ความถูกต้องมันคืออะไร แล้วไม่ได้มอนิเตอร์ดู พี่ก็บอกเด็กนี่ถ้าเธอดูมอนิเตอร์ด้วยนะ ถ้าเผื่อวันไหนไม่มีแดด เธอก็อันไหนไม่จำเป็นเธอก็ไม่ต้องเปิดแล้วกัน
ค่ะที่บ้านคุณยาเราติดเป็นจอค่ะไว้ข้างตัวอินเวอร์เตอร์เลยดูแอปผ่านแอปแล้วก็มอนิเตอร์คนที่อยู่ในบ้านก็เข้ามาดูได้ตลอดว่าตอนนี้โซล่าผลิตเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
ก็บอกเขาเธออยากทำอะไรเธอทำเลยนะกลางวันก็ไม่ว่าอะไรเลย อย่าเปิดแอร์ร้อนเปิดกันเลยตามสบายทุกคนเปิดได้หมด แต่ว่าพอถึงกลางคืนแล้วก็เธอก็ห้องเธอก็เย็นแล้วเธอสบายแล้วเธอก็ไม่ต้องเปิดทั้งตลอดนั่นเปิดตอนดึกหรืออะไรก็ตามใจเธอแล้วแต่สรุปแล้วเปิดมากกว่าปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่า happy ทั้งบ้านเลยตอนนี้
ค่ะทั้งบ้านเลยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครยังไม่ติดก็แนะนำติดนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยาสัมภาษณ์น่าจะประมาณนี้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ